โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับรีวิวนะครับตัวละครใหม่เลยนะครับ ก็ได้หนึ่งตัวนะครับก็คือซูเปอร์สตาร์นะครับหรือชื่อของเขาก็คือ มาสคูลินนั่นเองนะครับ <laughs> ตัวนี้ตอนแรกเห็นว่าทรงเขาเหมือนจะเป็นตัว PVP นะครับไปไปมากลายเป็นตัว damage นะครับ ไปลุยพวกกงพวกกิวอะไรได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็ตัวนี้นะครับมาในรูปแบบของสังกัดควินซี่แล้วก็สแตนลิเตอร์นะครับ ส่วนสีก็จะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสาย speed นั่นเองนะครับ ส่วนผู้สังหารนะจะเป็นสังหารสแตนลิสเตอร์นะ ตัวนี้ไม่ได้มีแบบ มีบวกแบบตัวแคนดิสนะ ตัวนี้มาคู่กันนะครับกับแคนดิสนั่นเองเนาะใครยังไม่ได้ดูเปิดคลิปกาชาไปดูได้นะครับในช่องนะครับ วันนี้ผมได้มา 3 ตัวละครนะครับ จริงๆผมอยากได้แค่แคนดิสตัวเดียวแหละนะครับ แต่ว่าเปิดเขาได้มาแล้วก็โอเคนะครับ เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับอาบิก็ไม่ได้แย่เนาะสำหรับถ้าไม่ตายนะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำ damage อย่างเดียวเนาะไม่ได้ติดสถานะอะไรนะครับ ได้มา3ตัวนะครับ ตัวนี้เด่นในเรื่องของการโจมตีปกตินะครับ ก็คือ ATK เป็นหลักนะครับ ก็ใส่เป็น ATK นะครับ ช่อง 2 เป็น Critical แล้วก็ช่อง 3 ผมใส่เป็น Def นะครับ ก็เขาเป็นตัวตีใกล้แหละนะครับ ก็หนาๆไว้หน่อยนะครับ <laughs> แล้วส่วนโซนะครับให้มาเป็นความเสียหายปกตินะครับ บวก 35% มาดูในเรื่องของท่าโจมตีกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครตีสีแดงนะ หรือว่าตัวตีใกล้นั่นเอง skill ที่2เนี่ยจะเป็น super boost นะครับ สามารถ heal ได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ skill ไม่ได้ติดสถานะอะไรเลยนะครับ passive ติดตัวที่ให้มานะครับ มีหลบฉุกเฉินบวก1นะ ขอบเขตค่าโจมตีปกตินะครับ หรือว่าการโจมตีปกติเนี่ยบวก 20% ทำให้การโจมตีปกติของเขาเนี่ยกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ มีในส่วนของการยกเลิกการศัตรูด้วยนะ ability นะครับที่ให้มานะครับตรงนี้นะ เพิ่มความเสียหายนะครับถ้าโจมตีปกติเนี่ย105เลยเหรอ105นะ ตอนแรกผมคิดว่าผมใส่ของนะ105% ถือว่าเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของการรอดตายด้วยนะนะครับ ตายแล้วก็ยังรอดชีวิตมาด้วยนะครับมีลดสถานะด้วยนะครับ อ่อนแรงนะ ตัวนี้ไม่ติดอ่อนแรงนั่นเองนะครับสำหรับการตีกิวนะครับ มีในส่วนของฮิตโจมตีปกตินะครับ บวก2นะถ้าตีกิวแต่ถ้าเกิดไม่ได้ตีกิวเนี่ยบวก1นะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับในส่วนของ damage ตัวละครตีสีแดง 10% นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ตีกิวแต่ถ้าเกิดตีกิวเนี่ยจะบวกให้ 10% มียืดเวลาท่าเสริมกำลังนะครับ เป็นก็คือของ skill 2แหละนะครับ มี super armor นะครับโดนโจมตีแล้วก็ไม่ล้มไม่ชะงักอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น heal นะครับฟื้นฟู medic นะครับ แล้วก็มีเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมกำลังด้วยนะครับ และส่วนของตีกิวบวกมาให้แล้วนะ ก็คือเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารมาให้นะครับ 50% ตีกิวนะ แต่ถ้าเกิดไม่ตีกิวเนี่ย 30% นะครับ ตรงนี้ถือว่าบีโดยรวมเนี่ยก็ จัดมาให้เป็นตัวตีกิวหนึ่งตัวเลยนะตัวนี้นะครับ เด่นในเรื่องของการโจมตีปกติเนาะ มาดูในเรื่องของ น้ำหอมกันบ้างนะครับ ใส่เป็น ATK นะครับ ช่องแรกช่อง 2 จะใส่เป็น เลือดเต็มก็ได้นะผมว่าหรือว่า เฉียดตายเพราะว่าเขาเฉียดตายแล้วเขาฟื้นไง ผมว่าก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเฉียดตายขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ในส่วนนี้ใส่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดแต่ว่ามันจะใช้ได้ช้าดิเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ตายง่ายๆนะครับ ผมขอใส่เป็นนี่แล้วกันเนาะ เลือดเต็มนะครับ <laughs> สำหรับเครื่องประดับที่ใช้เนี่ยครับ จะเน้นในเรื่องของ ATK เนาะเพราะว่าตัวนี้เด่นในเรื่องของโจมตีปกตินะ ก็จะมีเป็ด นะครับไม่ใช่เป็ดดิ น้องกระต่ายนะครับ ทั้งกระต่ายขาวแล้วก็ กระต่ายทองนะครับ ที่บวกในเรื่องของค่า ATK มาให้นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวหมาทองนะครับ ที่ได้เกิดใหม่แล้วนะครับ ก็จะมี ATK บวกมาให้นะครับ ของดีนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ลิงก์นะครับ ก็จะเป็นบวกความเสียหายโจมตีปกตินะครับ ใครมี2ออฟก็ได้นะ พวกเลือดเต็มหรือว่าแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือโจมตีตัวละครที่ไม่ติดสถานะเนาะ มาได้เวลาไปเฉิดฉายกันในน้ำหอมไปแล้วล่ะนะครับ ไปโชว์หน่อยนะครับซูเปอร์สตาร์นะครับ <laughs> ร่างแรกปะตัวนี้ ใช่ไหมทุกคน ซูเปอร์สตาร์เนี่ยตัวนี้มันเป็นร่างแรกเลยใช่ไหม น่าจะร่างแรกนะ มานะครับ มีบ่อแช่แข็งเหรอ แต่ว่าไม่ได้ต้านทานแช่แข็งดิ ไม่เป็นไรนี่ครับ ระวังไว้พอ <laughs> ซูเปอร์สตาร์มาแล้ว นี่ครับโคตรเท่ <laughs> ผมว่าเท่นะ ดูดินี่ ซูเปอร์แมนด้วยเนี่ย อันนี้คือการนี่เนาะ movement นะครับ การหลบการ dash ไม่ได้กว้างนะ ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกล แต่ผิวอยู่นะผิวอยู่ นะครับ ตัวนี้เตรียมตีปกตินะครับตีปกติเลย นี่แรงอยู่แล้วนะครับ boost ไปเลย 105% นะครับ อันนี้คือยังไม่ใส่ของนะ พอใส่ของมันก็จะโหดกว่าเดิม นี่ไงล่ะ boost ไปเลยไง นะครับเป็นไงท่าที่2นะครับ super boost เบ่งพลังทุบพื้นเป็นไง โหดนะอีมาดี โหดอยู่นะทุกคน skill 1อ่ะ เฮ้ย เหมือนเลยนะ อะไรวะไอ้นี่มันปล่อยลำแสงจำชื่อไม่ได้ละ เลยโดน skill ไอ้นี่นะก็เลยเราโดนไอ้นี่ไปเมื่อกี้ลุกกิน skill ที่3เนาะพุ่งไปด้านหน้านะครับพุ่งไปชนด้านหน้านะ ถึงแม้ว่า damage จะไม่มีแต่ว่าเท่นะครับ แต่เขาเด่นในเนี่ยเนาะ ตีปกติ skill ที่2เบ่งพลังอีกทีนึงล่ะเป็นไงล่ะ กลัวที่ไหนเรามี heal skill ที่2อ่ะ ผมว่าถ้าตัวนี้เป็นสาย skill น่าจะมันกว่านี้เพราะว่าท่ามันเท่นะเนี่ย เท่นะ ทำไมไม่ทำเป็นสาย skill อะ <laughs> มันจะน่าเล่นมาก อย่างนี้ damage ไปอยู่อันนี้ไงตีปกติหมด ไม่เป็นไรนะครับ ถึงเราจะโดน damage แต่เราไป heal ได้ ขออนุญาตลำแสงชีส แล้วก็โดนพุ่ง เบ่งพลังหน่อยนะครับ บู๊จัดเลยอะตัวเนี้ยนะครับ มานี่ครับ ultimate ดูกันหน่อยว่าจะกรีดการ์ดหรือเปล่า เจม เจม เอาอีกทีปะ อีกทีปะ เจม <laughs> เห็นหน้าเจมปะ น่ารักเลยนะมันตลกเลยอะ damage ผมไม่ได้อยู่ที่เอาเฮ้ยโดนแข็งเฮ้ย เอ้ย นี่ไง เป็นไงเท่อยู่นะ นะครับเท่อยู่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ซูเปอร์สตาร์นะครับตัวนี้หรือว่า มาคูลินนะครับก็ตัวนี้เขาไปเด่นในเรื่องของการโจมตีปกติเนาะ damage ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตีปกติแหละ สำหรับ skill ก็เท่นะผมว่าถ้ามาเป็นสาย skill น่าจะสนุกนะเพราะว่าเราจะได้กดใช้ skill บ่อยๆนะครับผม แต่ว่ามันเป็นสายโจมตีปกติดิเลยไม่ค่อยได้ใช้สมมติเราจะไปใช้ในเรื่องของ skill ที่2 super boost นะที่ช่วยในเรื่องของ heal ได้ด้วยนะครับผม ก็เป็นตัวละครตีกิวแหละนะครับอาบีเขานะครับเท่ๆดีนะก็มีติกดีไว้ก็ไว้ตีกิวได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ย ดูอย่างบันเทิงแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ